พอดีไหม
พอดีไหมโอ้ยชุดกันหนาว ชุดกันหนาวนี่
แล้วอันนี้อ่ะ
นี่เห็นไหมเอาไว้ใส่ไปโรงเรียนเวลาไปโรงเรียนเนี่ย ชุด หล่อไหมครับ
เหรอ
นี่ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยสวม แล้วค่อยใส่ดูนะ เอาจะใส่เลยเหรอ อ้าวใส่ดู ใส่ได้ไหมแขนอยู่ไหนอ่ะใส่ที่ โชว์หน่อยใส่โชว์หน่อย เอาใส่แขนโอ้โหดูเหมือนว่าพอดีแหละ ไว้ใส่พีนาพร้อม <laughs> เนาะ ซื้อที่เดียวใส่ได้ตั้ง2 ปีแล้วนะใช่ไหม โอ้โหหล่อเนี่ยโอ้มัน ไหน โหโอ้ยพอดีเลยเว้ยนะ อ้าวกางเกงก็น่าหรอใส่กางเกงดูสิ <laughs> อ้าวไหน ก็รอนี่อาค่าอาค่า อาค่าไหนท่าเท่อยู่ไหนท่าเท่ เอ้ยท่าเท่ไงนี่ท่าเก๊กเหลาโอ้โห <laughs> พอดีเลยครับน่ะเท่ซะด้วยอ้าวถอดก่อน โอ้ยต่อไปจะแกะของแม่แล้วเด้อครับ ต่อไปเต้จะแกะของแม่แล้วครับ อันนี้ของ